ระบบขับถ่ายดี เริ่มจากที่กาแฟ Shyne Coffee Plus ค่ะ วันนี้มีกาแฟดีๆ เพื่อคนรักสุขภาพมาแนะนำกันค่ะ เป็นกาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียมนำเข้าจากบราซิล ตัวนี้บอกเลยว่าสารสกัดอัดแน่นถึง 17 ชนิดเลย ใครที่ขับถ่ายยากท้องผูกนานๆทีจะถ่าย ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีพรีไบโอติกช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ ถ่ายง่ายถ่ายคล่องถ่ายสะดวกตัวนี้หุ่นเป๊ะปังแน่นอน สายฟิตและ firm ก็ต้องชอบเหมือนกันนะคะ เพราะตัวนี้มี L-Carnitine ช่วยในเรื่องของการเร่งการเผาผลาญเพิ่มมวลกล้ามเนื้อลดมวลไขมัน กาแฟตัวนี้เขาไม่ได้ขมนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ย 0% แต่ใช้ความหวานจากหญ้าหวานแทน สารสกัดอัดแน่นขนาดนี้ทั้งดีและมีประโยชน์ดื่มง่ายดื่มอร่อยต้องเลือกกาแฟ Shyne Coffee Plus นะคะ ตอนนี้ยกให้เป็นโนหนึ่งเลย